สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับมาสัมภาษณ์กับครอบครัวการจนรักษ์ นะครับ เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับคุณพ่อ
ครับผมชื่อนายรังษี การจนรักษ์ครับ
ครับนายรังษีการจนรักษ์นะครับ อีกท่านหนึ่งครับ คุณตาอะไรครับ
ตาสมบูรณ์สายวงครับ
สมบูรณ์
ครับ คุณตาสมบูรณ์สายวงศ์นะครับ
บ้านเลขที่56หมู่2ตำบลนาคำใหญ่อำเภอเขืองในจังหวัดอุบล
ครับก็อยู่อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มีตัวไหนบ้างพ่อที่กินแล้วเรียกว่าจากที่เป็นอัมพฤกษ์นี้เห็นผลชัดเจนที่สุด
ที่นี่ครับ
ตัวนี้คือโสม นะครับ อันนี้
กิน
นะครับ เป็นยาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยในเรื่องของบำรุงเลือดคุณพ่อนี้เป็นมากี่ปีแล้วครับ เป็นตั้งแต่พศไหน
เป็น ปีพ.ศ. 2537
2537 ปี 2537 นะครับ อันนี้ก็ปี 2555
ครับ
โอ้ ก็นานพอสมควรนะครับ ก่อนที่คุณพ่อจะมาดื่มนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ เดินได้ไหมลักษณะการเดิน
เดินได้แต่ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อลองเดินโชว์หน่อยครับว่ากินแล้วเป็นยังไงบ้าง อ๋อ อันนี้คือปัจจุบันเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ซัดแขนนี่สิล่ะ
ปัจจุบัน ถือว่าหายเป็นปกติก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เหมือนเดิมหรอก
ครับ ครับ ถือว่าประกอบชีวิต ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ
ทำได้
ได้เป็นปกติเลย
แม่ให้กินบ่
ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง เรียกว่าเห็นผลได้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
ครับ
อันนี้คือยาที่แต่ก่อนเคยกินใช่ไหมครับ
ครับยาโรงพยาบาลอันนี้ก็
เดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยวแม่ให้กิน
กินประจำ
โอ้ เยอะขนาดนี้นะครับ นะฮะนี่คือยาที่คุณพ่อนะครับนายก็เขียนชื่อไว้ชัดเจนเลยนะครับนายรังสีการจนรักษ์ขนาดนี้เลย นะครับเนี่ยฮะคือยาที่แต่ก่อนนี้คุณพ่อเรากิน นะครับ ปัจจุบันนี้กินน้อยลง
ครับ
โอ้ ครับนี่แหละครับก็คือผลงานของโสมของเรานะครับ อีกท่านหนึ่งครับ คุณตา นะคุณตาของเรานี่ก็
คุณตาสมบูรณ์สายวง
92 ปีแล้ว
92ครับ
ครับเห็นบอกว่าเป็นโรคไต
ครับ
ใช่ไหมครับ
เป็นโรคไตแต่ก่อนกินยาคลินิกประจำ
เป็นความดัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินแล้วหยุดแล้วหายบวม
อ๋อหายบวมนะครับ
แต่ก่อนบวมตามขา
ครับเห็นบอกว่านอกจากโรคไตแล้วมีโรคอะไรครับได้ข่าวว่ามีวันละหลายๆโรคเลยนะคนอายุขนาดนี้ มีโรคอะไรบ้างคุณพ่อ ความดันโลหิตก็มี
ความดันโลหิต
โอ้ก็มากพอสมควรนะ
ครับ
เห็นบอกว่าคุณตายังอ่านหนังสือได้คล่องเลย
อ่านหนังสือได้ สวดมนต์ไหว้พระได้ทุกอย่าง
ครับ
ก็ตามสภาพคนแก่นั่นแหละ92 ปี
โอ้นี่นะครับ ขนาดอายุ 92 ปีนะครับเรียกได้ว่าก่อนที่จะมากินโสมของเรานะครับเป็นโรคไตนะครับเรียกว่าเป็นคนที่กินยาวันหนึ่งค่อนข้างที่จะเยอะวันหนึ่งประมาณกี่เม็ดนะรวมเช้าเย็นแล้ว20เลย ถึงไหมพ่อ
ไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณเท่าไหร่พ่อเช้ากับเย็นรวมกันแล้วยาเนี่ย
ครับ เช้ากับเย็น 4 3 12
12 เม็ดนะครับ <laughs> ครับ12 เม็ดนะครับต่อวันนะครับนี่ก็คือหลังจากที่กินโสมของเราแล้วนะครับคุณตาเองนะครับก็มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับโรคไตหมอบอกว่าเป็นไงบ้างครับอัศจรรย์ไหม
โรคไตหาย
โรคไตหายนะครับส่วนคุณพ่อเองก็เป็นค่อนข้างที่จะว่าทำงานเป็นปกติแล้วครับเมื่อกี้เห็นทางทีมงานของเราได้ไปถ่ายวิดีโอนั่นก็คือสิ่งที่คุณพ่อทำปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวที่มา
วันนี้นะครับบริษัท TRV ของเรานะครับก็ขอบคุณนะครับครอบครัวการจนรักษ์นะครับที่เรียกว่าให้เรามาสัมภาษณ์
ครับ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในการกินยาของเรา นะครับมีอะไรจะฝากถึงทางทีมงานไหมครับคุณพ่อ ฮะคนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์กินยาของเราแล้วนะมีอะไรจะฝากพี่น้องทั่วโลกแล้วไหมฮะ
กินยาเอง
ครับก็ฝากพี่น้องที่เป็นโรคเหมือนอย่างผม
โรคหยังหรอ
โรคอัมพฤกษ์นี่แหละ
ครับ
ผมกินแล้วหายครับ
ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็โทรมาถามผมดู
ครับบอกเบอร์โทรเลยครับพ่อ
0848329745 ครับ
084
832
832
9745
9745 นะครับพ่อรังสีการจนรักษ์ครอบครัวการจนรักษ์นะครับ
ครับ
ต้องโทรมาสอบถาม
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับทาง TRV นะครับก็ขอบคุณคุณพ่อรังสีกับคุณตาสมบูรณ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับลาก่อน
ครับ ครับครับ